โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรสหายสายหมุนทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมเฮียXเทคสปินคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผม มีทุนมา หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองซื้อ free spin ของเกม Sugar Rush พันนะครับผม เล่นเกมความผันผวนสูงนะครับ เราจะมากด free spin ของเกมนี้กันนะครับผม ขึ้นชื่อว่าเกมนี้มันก็ เข้ายากนะครับผมแต่มันเข้าทีแบบว่าคูณกระจายนะครับ มาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่าวันนี้จะรุ่งหรือร่วงเรามาลุยกันเลยนะครับผม โดยเรามีงบมา หนึ่งพัน นะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อ free spin ดอกละสองร้อยนะครับ มาดูนะครับว่า จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมมาลุยกันครับผม ไปที่ไม้แรกนะครับผม ไปลุย เอิบ สิบ free spin นะครับผม ผมจะซื้อได้ประมาณห้าไม้นะครับผมมาดูครับว่าจะรุ่งหรือร่วง ไปครับ มาไหม ดอกแรกมาเบาจังดอกสองเบ้า ดอกสามมาไหม สามก็ไม่มา เจ๋งไหมรอบนี้โอ้ยได้อยู่ เปิดคูณเปิดคูณนั่นแหละสวย มาต่อครับผมสีทองม่วงมาหมีทองหมองคีหมีทองหมีทอง กูมีสองหมี double หมี อะไรวะเนี่ย ตึงตึงตึงมาดิแตกในหน่อยเพื่อน โอ้โหรอบนี้เน่าครับผมบอกเลย โอ้ยได้หัวใจต่อว่ะแต่ไม่มีคูณนะครับผม ไม่มีคูณมาให้เลย โอ้มา มาแต่อมยิ้มตรงนี้ต่อมาด้วย มาด้วยมาด้วยสีม่วงต่อนั่นแหละยี่สิบหกปาบ มาต่อไหมอุ้ยได้ต่อ อยากเคลียร์ตรงนี้ทิ้งจังนะครับผมเมกะลั่นมาเฉยๆนะครับผมหกสิบเอ็ด คืนมาให้หกสิบเก้าเลขกำลังสวยเอาหัวใจมาต่อครับหนึ่งคูณยี่สิบแปดลั่นมาสี่สิบสอง เอาไว้จบก่อนนะครับผมอ๋อ ไม้แรกขาดทุนครึ่งหนึ่งนะครับผม มาครับไม้ที่สองนะครับผม เราจะซื้อที่สองบาทกันนะครับผมไปครับทีละสองร้อยนะครับมีทุนมาหนึ่งพันนะครับผมขอมาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเฮียXเทคสปินกันด้วยนะครับผมใครอยากมาเล่นโต๊ะเดียวกับเฮียบ้านเดียวกับเฮียนะครับผมกด add บ้านเขียวมาครับ แอท อี เอ็กซ์ หกเก้านะครับผมหรือไม่ก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ผมเท่านั้นนะครับไม่ใช่คอมเมนต์คนอื่นนะครับผมมาลุยกันเลยครับผม มาครับ โมลั่นมา เกมนี้นะครับผมความผันผวนมันสูงนะครับผมมันแจกมันก็แจกมันแดกมันก็แดกแบบเงียบๆนะครับผม ฉะนั้นนะครับอย่าไปลงเยอะนะครับผมยิ่งลงเยอะยิ่งเจ็บนะครับผม ลงแค่หนึ่งสองหรือไม่ก็ศูนย์จุดสี่ศูนย์พอนะครับผมที่นี่นะครับเริ่มต้นแค่ศูนย์จุดสี่ศูนย์เท่านั้นนะครับผมเบาๆนะครับผม ไม่ได้เวอร์วังมากนะครับ โอ้ดอกนี้หนักเลยไอ้เหี้ย ดอกนี้แม่งหนักจัด หนักจัด โอ้เจ็บดอกนี้เจ็บมากบวกสิบให้มาแค่สิบ อ่ะ ไม้ต่อไปเผาหัวไปหนึ่งเปิบ ไปต่อ จะมาบ้างไหมนี่วันนี้ bet หนึ่ง bet สองมีโอกาสแตกหมื่นได้นะครับผม ถ้าฟรีในฟรีรัวๆนะครับผม เอ้ยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งฟรีในฟรีลั่นมาฟรีในฟรีลั่นมาเพื่อนโอ้โหไม่ลง ไปต่อ โอ้ยโอ้ยได้แดงต่อครับผมแดงมาแดงมาแดงลั่นมาต่อด้วยดาวดิดาวลั่นมาดิโอ้โหแม่งลงอย่างนี้ เว้ย มันไม่ลงจุดเดียวกันวะ อ๋อ เหลือห้าหมุน โอเคมาหนึ่ง หมีแดงลั่นมาครับ สวยต่อด้วยหมีม่วงครับผม หมีม่วงคูณแปดลั่นมาคูณสิบแปดภาพ ต่อด้วยหมีแดงต่อ แล้วยังไงหมด เหลือสี่หมุนครับ โอเคอมยิ้มเล็กๆโอ้ย มา ชะตาดูที่ดอกหนึ่งกับดอกสองนะครับผม โอ้ยมาได้ต่อเร็วๆว่าหัวใจหัวใจหัวใจได้หัวใจต่อนะครับผมเรียบร้อยสองคูณแปดแล้วยังไงอมยิ้มชมพูโอ้โหไม่ลง มาแค่สามสิบสี่ ปึ๊บแดงมาหนึ่งคูณสิบสอง ต่อด้วยหมีทอง ดาวต่อดิดาวล่วงมาไหมโอ้โหดาวไม่ล่วง ปึ๊บ มาหนึ่ง เบาไปหน่อยนะครับผม สุดท้ายครับผม อ่าสุดท้ายไม่มา ลงไปอีกครึ่งหนึ่ง วันนี้ไม่มานะครับผม ไปต่อครับ ถือที่เบ็ดสองกันนะครับผมรัวๆเลย แม็กวงแม็กวินลั่นมาหรือเปล่า ปึ๊บดอกแรกดอกแรกว่าว ดอกสองมา สองไม่มา โอ้โหอย่างนี้เน่าแล้ว อ่ะกูมอบครับรอบนี้กูมอบไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยหนักเลย รอบนี้ได้หนึ่งบาทไอ้เหี้ย เหลือสองหมุน โถเพื่อน โอ้โหดูแม่งลงดิ ไอ้สัตว์ หนึ่งบาท เอ้ย กูจะกูจะใช้ยังไงหมดวะเนี่ยหนึ่งบาทอะไรวะเนี่ยเพื่อน หนึ่งบาทใช้ยังไงหมดแล้วเนี่ย อ่า ไปต่อครับ ยังได้อีกสองไม้ครับผมอ่าไม้ที่หนึ่ง มาไหม โบ๊ะ หนึ่งว่าว สองก็ว่าวโอ้โหแม่ง เลวร้าย เลวร้ายเพื่อน เออ เหลือห้าหมุนแล้ว เหลือห้าหมุนแล้ว เออ อือหือ โอ้โห มาเท่าไหร่ ไม่ค่อยหวังแล้วครับผม ถ้าหายมันก็จะหายยาวอย่างนี้แหละครับ โอ้ย ผมยิ้มลั่นมาหน่อย อุ้ย แหมก็ยังคืนมาให้อยู่เนาะ อุ้ย ดาวล่วงมา หมุนสุดท้าย อึ๊บ ไม่ลงสามสิบสอง อ่ะน่าจะสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมไปแล้วครับ อึ๊บ หมด ไปต่อกันนะครับ มาหมายนี้มาเปล่าหมายสุดท้ายนะครับผม อ้อยเปิดสวยดาวมา โอ้ยเน่า โอ้ยเน่าอีกแล้ว เออ เหลือหกหมุน ไม่มาแล้วอย่างเงี้ย จบนะครับผม สี่ หัวใจ สามหมุน สามหมุนมาไหมอุ้ยได้ต่อนั่นน่ะได้ต่อนั่นน่ะอุ้ย ได้หัวใจต่อนั่นน่ะปึ๊บปึ๊บ มาต่อหมดแล้ว เหลือสองหมุน อึ๊บ ไม่ลง อึ๊บไม่ลงหมดเลยไม่ลงจนหมด อ้าว แถมมีแถม เออ นะมอบ อ๋อมันก็จะมีบางวันมันเป็นแบบนี้นะครับผม วันนี้ไม่มานะครับ อ่ะขอหมุนจนเศษที่เหลือ ดูสิจะมีแบบไม่ต้องซื้อล่วงมาให้หรือเปล่า โอ้โห เสียงแตกมันสะใจนะครับเปียะ เปียะเหมือนโดนดีดไข่นะครับผมเปียะ เปียะ อ่าก็วันนี้ก็ขออภัยที่สามไม่สามารถทำ challenge ให้ได้ดูได้นะครับผม ก็โดนแดกหมดเลย ลงมา ดาว หัวใจ ไหจัว โอ้ ดาวมา โอ้ยลงอย่างนี้เพื่อน ยี่สิบสุดท้าย วันนี้ก็ challenge ไม่สำเร็จอีกแล้วนะครับ ปึ๊บ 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 ไม่ลงมาต่อกันให้ครบ สองหมด โอเค challenge เน่าครับวันนี้ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เฮียเอ็กเทคบินก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมควบคุมงบกันเล่นเล่นกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าไปจมมากนะครับเล่นแค่พอหอมปากหอมคอแล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม โอเคครับวันนี้เฮียเอ็กเทคสปินก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย